สวัสดีพี่น้องเด้อ ครับทุกท่านเลยครับมาครับ
โอ้ยังชอบเลย
<coughs> เมนูเช้าครับ คักขนาดเลยมื้อนี้ ผัดพริก
โอ้ว่าง ต้องไทยกัน
โอ้ยคักขนาดเลยนี่
ได้
หมูสามชั้นครับผัดพริกหมู หมูสามชั้น
ใส่มันทายหู
ครับ
ได้ผม
สตอกะปิอร่อยมาก ต้มจืดครับต้มจืดมะระพี่น้องเอ้ยบ่ต้องเว้าความแซ่บ ครับ นัวขนาดครับนี่ เบิ้งหมูนี่เป็นหมูหมูสามชั้นครับใส่สตอ พี่น้อง
อย่าลาดหลายพอละพอละ อืมเอาละ
<laughs> มาครับมา
พอแล้ว ใจกูดิ อืมกูเหลือใจกูดิ เหลือใจกูดิบอกกูฟัง
อร่อยมาก
โอ้บรรยากาศดีวะ
บรรยากาศก็ดีพี่น้อง
สีแดง สีแดงไทยแบบน้อย ไม่ได้กินข้าวน้ำกัน ลูกหลาน
ครับ
เดี๋ยวได้บ่ถือ มันหลายอย่าง อันนี้มันถูก แซ่บ
โอ้เออเน้นแซ่บๆตัวเน้นอร่อยมากเลย
มันเบาเลยเด้
ตัวน้องเน้น
แซ่บอยู่แล้วเดี๋ยวมันสิได้มันมีแนวเอา
อร่อยครับ มา แซ่บไปดี พี่น้อง
สุดยอด เอาเด้อ อืม มันสิฮ้อนบ่ล่ะ อืม อัน ต้มมะระยัดใส่ มะระหวานเคยกินบ่พี่น้องอันนี้ล่ะคำนี่ล่ะมะระหวาน บ่ได้ต้มน้ำออกเด้อ ว้าย เออแม่ เออ
เลื่อนแล้ว อาบน้ำอยู่มั้ง มีสองจานยิ่งเลือดกระทะเต็มซ้ำกัน
เออเออเออ
กินห่อนมือแรงมืออื่นโลดเด้อ
อืมมื้ออื่นพุ่นล่ะ เอิ้นแล้วมาอยู่ได้ยินแต่
อร่อยหลายพี่น้อง
จ้ะ อืมยามดี อันนี้จักซ้อนดูอันเดี๋ยวท่านี่ท่าตักสิกิน อืม จะว่าเป็นแต่แซ่บบ่ มา หมูสามชั้นหมูเป็นหมูสตอเป็นสตอ กินเข้าปากแล้วก็เป็นหยังสมาสิแซ่บแท้บัดนี้
นี่เนาะ
พอแล้ว ตั้งใจกินมาเนี่ย
ทำนี่ดู
เนี่ย
เปื่อยบ่บอกมาละอีกหน่อยนึงเนาะ
เปื่อยพอดี อืมพอดีละ
อุ่นอุ่นกับพอดีละ หนึ่งสองสาม
มะละหวานมา อืม สุด พอแล้ว
สูสูด
ฮ้อนฮ้อน
พอแล้วนอนพอแล้ว กินมากกินข้าวแล้ว
ฮ้อนต้ม อันนี้จืดมาแล้วเนี่ย อืม
สุดสุด
หมูสามชั้นเนี่ยโอ้สุดยอดเลยครับแซ่บครับ หมูสามชั้นนี่ครับสตอกะปิ
ใส่ใส่โบกพักลอง
ครับ
เอ้า มากินสักก้อนแล้วจะอาบก็ต้องกินไปอาบแล้วก็เลี้ยวตัว อาบแล้วก็มากินเฮียออกอาบแล้ว
ครับทักทายครับทักทายสบายดีพี่น้องกว้างไป สวัสดีครับทุก user นะครับ ครับ ได้เวลาครับ อาหารเช้าครับ แต่กินตอนสายๆเพราะตอนเช้ากินกาแฟ เด็ดๆครับเมนูนี้อร่อยมาก ครับผัดพริกหมูสามชั้นใส่สตอกะปิครับ อืม อืม
อืม อันนี้มันคือบ่ห่วยอยู่ ต้มให้แล้ว อืมใส่ซอสแล้วก็ตัก มาละ
ทักทายสบายดีเด้อครับเพื่อนๆ ทุกท่านครับทุก user นะครับ
บ่แซ่บหมดซุอย่างแล้ว พอแล้ว ว่าจะบ่กินสตอก็ได้กิน พอดีละบัดเฮาอุ่นเฮาหยังอีก
เดี๋ยวจะหาทางเปลี่ยน บ่นั้นก็สิไป บ้านพี่บีก็สิไปบอกว่าหมอสั่งให้ตรวจตา จะบ่มาขูดมาตรวจก็จะแม่ตา ยังใสอยู่บ่นะติ
เออเพิ่นเบิ่ง
ตอน ไฟสายส่องเห็นไหม
เพิ่นสิเบิ่งตาดำกับตาขาวก็อาจสิแม่นความมันนั่นล่ะ
ตามาออก
อืม อืม
ตรงนั้นผ่านไป
อืม
ตรงไหนผ่าน
ถ้ามีหมู่กินที่นั่นมากแต่ละอี
อ๋อ ฉันอยู่บ่กินบ่กิน
อืม
อืมตักออก
หน่วงกินอยู่ กินตอนนึง
ยกโชว์ดิยกโชว์ เอานี่ครับมาพี่น้องโอ้ยยังแสบเลยนี่มะละครับต้มมะละ
หางหมู
แต่บ่ต้องไปลุยมันหมอแล้วสิ แต่จะก็สดก็สิแซ่บเนาะสตอมันแช่น้ำ
ก็แซ่บอยู่อันนี้ก็แซ่บแล้วล่ะ
ต้มจืดมะละครับ ยัด ยัดวุ้นเส้นหมู
ไปถามมันกินมันแน่
เออ
บ่ได้ตำไม่จะเติมน้ำไปหน่อยนึง มันขาดเผ็ดตัวน้ำพริกโบดเด่น
แซ่บ
นานมากเลย
อร่อยมาก
ตำพริกขี้หนูสวนก็สิแจ้ง
ครับ พี่น้อง เมนูมันอร่อยมากครับ
อามันมามันสิอยากอายเนาะคือนานมากเลย อือ อยู่กับเอิ้นยากเรา
อาป้า
มามา
อืมกินหน่อยเนี่ยกินหน่อย
ผู้ใดก็บ่เอิ้นง่ายคืออียาดอก มันเอิ้นย่างปั๊บเลย
เอาจอบเลยเนาะ
อืม
โอ้โห
ทักทายครับทักทายสวัสดี
เออเขาออก บ่แม่นมันออกนี่ล่ะ
มาครับมา
อีหยังล่ะ
อืม
อยู่ไสล่ะมัน มาแม่มาแม่
มาครับทักทาย
มากินข้าวเร็วๆเร็วๆ มามามา มันเขิน อุ้ย
เออใส่หลายหลาย กินทั้งหมด ตั้งอันนี้ก็เกียบห้าง
ครับสวัสดีครับ
โลกชู้ชกเนาะ
เกียบห้างก็ออก กิน ผ่าขาวมันอยู่ตู้เย็นเลย
บ่ทิชชู่มาหาเพื่อนก็ลำบาก
เอาเพื่อนไปซักแล้วเนาะ
ตู้หลังตู้เย็นไง
อะ
ครับ มันจะมีเงินเข้ามาว่ะ
เจ็ดเลยนะมัน
โอ้ฮะ
เหงื่อเต็มเลย
ไปดีครับ
เจ้าเดี๋ยวมีบ่
อืมนี่แล้วผ้าแดง
เดี๋ยวแล้วครับเดี๋ยวพี่น้อง สวัสดีครับสวัสดีครับ ความอร่อยความแซ่บพี่น้องเอ้ยสุดอยู่หัน
ที่ยัง ดื้อหน้าบ้านออกเบิดแล้ว
มาครับมาทักทายครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ผมยูเซอร์เด้อครับสวัสดี ครับสบายดี บ้านเฮาเขาเอิ้นกันได้กินข้าวมากินข้าวนำกันเด้อครับ มีอะไรน่าแซ่บๆครับทานข้าวครับครับคนนี้ก็เรียกทานข้าวแวะมาครับ วันนี้เป็นคนไทยนะอาหารไทย กินข้าวเจ้าพี่น้องข้าวสวยอืมเพราะมันเน้นผัดพริก หมูสามชั้นสตอพี่น้องกะปิ ย่างแซ่บเลยครับกับต้มจืดมะระ
อืม ไอ้ไม่ข้าวเนี่ย
ครับทักทายครับ ขอบคุณหลายเด้อครับ ฝากกด กดแชร์เด้อครับฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับเพื่อนๆครับสวัสดีครับ
มะระบ่ขมเนาะเลิศเนาะ มึงหอบอย่างมาก
อีหยัง
มา เดี๋ยวกูไล่แล้วออกแล้ว นี่อย่างล่ะ
ยับไปอีกยับไปอีก
อืมตักออกก็จ้า
เติมน้ำอุ่นหน่อยนึง
ตักเอา
เมื่อวานสิตำไม่เตรียมว่าโอ้กินหลาย
ตักออกก็จ้า
มื้อแรกยังตำไม่ว่าสันกิน
อ๋อน้องใหม่อันนี้น้องใหม่
โอ้เออทำไมบู๊แซ่บยัง
น้องใหม่มาตะบ้านบ่
ข้าวก็มี
เพื่อนน้องใหม่ตลาด
หน่อไม้อยู่บ้าน
บ่
หน่อไม้บ้านเฮาเลยล่ะ
เออ
ก็บ่ซื้อจักเที่ย
นั่นมาละ สดแน่นั่น นั่นช้อนจานฮะ
โอเคโอเค อืมถึง
มื้อแรกยังซุ่มย่ำอัน
มาโฆษณาให้เราจะนอนในหวานหวานน้องใหม่หวานเด้อ
ย่ำอัน ย่ำอัน
หน่อไม้ภู
ย่ำวุ้นเส้น
น้องใหม่เขาจะพูดว่าออก
แม่มันเกะกะฟาง
หวานอีหลีเด้อ
เอามานี่เอามานี่เออ
แช่ตู้เย็นไว้
เอามานี่เออ
เดี๋ยวมึงกินก็เขาเจ้าตักออก
เอาปิดโคกก็มีเด้อ
ฮะ
โคก ตู้เย็น
มีมีหน่อยไปหาแต่แต่แต่เลิกงาน มาไปบ่
บ่รู้ บ่รู้
หัวเราไปอยู่
ลงหวยหรือเปล่า
ฮะ
ลงหวย ไปเที่ยวแต่บ่หรือว่าอีหยังไปเล่นบ่
จักบ่รู้ อ้าว
เอินคนมากินเขาพวกมึงอีก
อืม
ฮัลโหลค่ะ
สิบโมงอีก
โอ้ยหวาน
ค่ะ
ทำไมหวาน
ค่ะ
อืม
หวานดีเลย
หน่อไม้ภู
อืมแซ่บ
กำลังพูดค่ะ
หวาน น้อยหน่อยเป็นแต่ห้าแต่แพงเนาะ
กินปลา
อืมอืม
แซ่บ
ค่ะค่ะ ค่ะ โอเคโอเคโอเคแปลว่าเขาลืมโอเคโอเคค่ะโอเคค่ะ ได้ ได้ได้ค่ะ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 โอเคเดี๋ยวจะบอกให้ค่ะโอเคค่ะ
นะเขาบ่ได้ใส่ใส่น้ำตาลเลย
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
อืมก็
ทำไมคู่บ้านเฮา
ให้รอรอพี่ก็รอไว้
กิน
ก็รอมา
เอิญมายุเราได้ได้ยินแต่เฮ้ยอยู่หลังบ้านเงียบไปเลย
พากินอันนี้
พี่น้อง
บอกบอก
โอ้ยเอิญแล้วเอิญ
บอกว่าหนู
เนาะ
ปลาเนื้อแห้ง
อืม อืมเอิญแล้วไม่กินเนี่ย ก็จะกินได้ กินโลดว่าต้องยังไงหรอก
ครับทักทายเด้อพี่น้อง
อืม ยกยกก็เลยเลยนี่ยกเอาเลยเลย
โอเคครับ
จ้ะ
ไปกิน
ขออนุญาตเด้อครับขออนุญาตลงเด้อพี่น้อง คลิปหน้าเจอกันไหมครับ ขอบคุณหลายครับฝากกดไลค์กดแชร์ได้เด้อพี่น้อง
อืม
เพื่อนๆ
เออ
ขอบคุณหลายครับฝากกดไลค์กดแชร์ได้เด้อครับ
ไปถ้าที่ในบ้าน อืม
เอ้าแม่อ้อยอยากคือบ่กิน